สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะฮะพบกันอีกครั้งใน Hora BANG นะครับกับผมทนายแบงค์นะฮะ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปดูดวงประจำเดือนนะครับแต่ว่าเป็นคลิปความรู้ทางโหราศาสตร์เป็นเรื่องของดาวเสวยดาวแทรกนะครับพูดไปหลายคลิปแล้วท่านไหนอยากรู้ว่าดาวเสวยเป็นยังไงในช่วงที่ดาวเสวยเนี่ยมีดาวแทรกอะไรบ้างอยากให้ย้อนดูคลิปนิดนึงนะครับโดยเฉพาะคลิปแรกเรื่องคลิปดาวเสวยอายุนะครับหรือดาวพระเคราะห์เสวย ดาวพระเคราะห์เสวยดาวพระเคราะห์แทรกเนี่ยเป็นช่วงเวลาชีวิตที่เป็นกราฟเลยนะขาขึ้นขาลงนะครับขึ้นสุดลงสุดช่วงไหนนี่แหละดาวพระเคราะห์เสวยดาวพระเคราะห์แทรกที่ผมพูดอยู่นะครับแต่ในคลิปที่ผมทำทั้งหมด เป็นเพียงการ ดูแบบคร่าวๆนะครับดูแบบกลางๆเพราะว่าผมไม่รู้ว่าในแต่ละท่านเนี่ยดวงชะตาเป็นยังไงเพราะฉะนั้นนะก็คงพูดได้แค่ภาพรวมนะครับจะดีมากดีน้อยหรือ ร้ายกลายเป็นดี จากดีกลายเป็นร้าย <laughs> อันนี้ต้องมาดูดวงกันโอเคไหมครับ พูดคร่าวๆดาวเสวยเนี่ยท่านอยากรู้ได้ยังไงว่าดาวเสวย ช่วงเวลาไหนอายุเท่าไหร่ เริ่มต้นนี่นะครับก็ต้องนับจากดูก่อนว่าตัวท่านเองเนี่ย เกิดวันอะไรตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงวันเสาร์เนี่ยเกิดวันอะไร ดาวนั้นก็จะเสวยก่อนแล้วก็เรียงลำดับไปนะครับอาทิตย์จันทร์อังคารพุธนะครับแล้วก็ เสาร์ พฤหัสราหูศุกร์แล้วกลับมาอาทิตย์จันทร์อังคารแบบนี้โอเคครับจันทร์อังคารพุธเสาร์พฤหัสราหูศุกร์แล้วมาอาทิตย์วนอยู่แบบนี้นะครับเวลาดาวเสวยดวงแรกเนี่ยก็ต้องรู้ก่อนว่าเสวยทีกี่ปี ถ้าท่านเกิดวันอาทิตย์อาทิตย์ก็เสวยก่อนถ้าท่านเกิดวันจันทร์วันจันทร์ก็เสวยก่อน เกิดอังคารอังคารก็เสวยก่อนเกิดพุธพุธก็เสวยก่อนเกิดเสาร์เสาร์เสวยก่อนเกิดพฤหัสพฤหัสก็เสวยก่อนเกิดวันศุกร์วันดาวศุกร์ก็เสวยก่อนวันเกิดไม่มีวันเกิดพระราหูนะเกิดพุธกลางคืนนับเป็นเกิดวันพุธนะครับแต่เวลานับจรเนี่ยนับจรราหูเสวยแทรกได้โอเคนะนะครับท่านไหนไม่เคยเรียนเรื่องโหราศาสตร์เลยจะงงกับคำพูดผมเมื่อกี้แต่ถ้าท่านไหนมีความรู้ทางโหราศาสตร์อยู่แล้วจะพอเข้าใจ นะครับและค่อยนับตามระยะเวลาอาทิตย์เวลาเสวยทีก็หกปีจันทร์เสวยสิบห้าปีอังคารเสวยแปดปีพุธเสวยสิบเจ็ดปี เสาร์เสวยสิบปีพฤหัสเสวยสิบเก้าปีราหูเสวยสิบสองปีและพระศุกร์เสวยยี่สิบเอ็ดปีเรียงไปแบบนี้ช่วงเวลาของชีวิต ช่วงเวลาที่เหน็ดเหนื่อยที่สุดนะในชีวิตก็คืออังคารเสวยแล้วกับพระเสาร์เสวยโอ้โหสองช่วงเวลานี้นี่สุดจริงๆนะครับขึ้นอยู่กับดวงชะตาแต่ละคนเอาล่ะวันนี้มาพูดถึงดาวพระเคราะห์เสวยที่เป็นดาวพระพุธเสวย ในช่วงเวลาที่ดาวพระพุธเสวยเนี่ยมีดาวอะไรเข้ามาแทรกบ้างนะครับก็จะเรียงไปตามนี้นะเพราะพระพุธเสวยเนี่ยแน่นอนครับเออพระพุธเสวยทีกี่ปีนะสิบเจ็ดนะ ในระหว่างสิบเจ็ดปีก็จะมีดาวเข้ามาแทรกดาวดวงแรกที่จะเข้ามาแทรกก็ดาวพระพุธนี่แหละครับ พระพุธเนี่ย พอเข้ามาแทรกนี่เขาเรียกว่า พระพุธเสวยพระพุธแทรกพระพุธเสวยพระพุธแทรกพระพุธเข้ามาแทรกทีกี่ปีนะครับพระพุธก็มาแทรกทีสองปีแปดเดือนสามวัน สองปีแปดเดือนสามวันเนี่ยพระพุธมาเสวยพระพุธแทรกช่วงเวลานี้นะชีวิตมีการเดินทางมีการติดต่อไม่ใช่เดินทางระยะไกลนะเป็นการเดินทางระยะใกล้มีการติดต่อสื่อสารเป็นช่วงเวลาที่ไหวพริบปฏิภาณดีมากคารมเลยนะคมคายเฉียบคมนะครับการพูดการจาดีมากเลยทีเดียวยิ่งใครเนี่ยนะได้ดาวพระพุธเนี่ยกลุ่มอาทิตย์โอ้โหการพูดการจาเป็นเลิศใครได้พระพุธกลุ่มจันทร์เนี่ยนะพูดจาอ่อนหวานนะครับไพเราะสนอหูใครมีพระพุธกลุ่มพระพฤหัสเป็นพุทธที่พูดถึงพื้นดวงนะพระพุธกลุ่มพฤหัสพูดจา ฉะฉานนะครับชัดเจนมีความรู้มีเหตุมีผลมีขั้นมีตอนจังหวะจะโคนดีมากใครได้พระพุธนะ เอ่อกลุ่มกับดาวพระเสาร์นะพูดจาหนักหน่วงพูดน้อยต่อยหนักนะครับเนี่ยพระพุธกลุ่มเสาร์อย่างตัวผมเนี่ยนะ ลักษณะการพูดการจาผมมีดาวพระพุธอ่าอยู่ร่วมพระอาทิตย์และดาวพระเสาร์ก็เลยเป็นคนพูดจาชัดเจนหนักแน่นมั่นคงนะครับพูดแล้วเกิดเกิดขึ้นแล้วก็พูดอ่าเอองงไหมนะครับพูดในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น เนี่ยคนที่พระพุธกุมเสาแล้วพระพุธกุมเสาเนี่ย พูดจาอะไรไปนี่รับผิดชอบนี่เป็นแบบนี้นี่อวยตัวเองด้วยนะครับโอเคไหมโอ้ยพูดไปซะเยอะเมื่อเรายังอยู่พระพุธสวยแล้วพระพุธแทรกอยู่นะนะครับพูดจาดีครับคารมคมคายดีแล้วจะดีแค่ไหนขึ้นอยู่กับว่าดวงกำเนิดพระพุธไปกุมกับดาวอะไรโอ้โหนี่ยิ่งชัดใหญ่เลยนะครับพระพุธเสวยพระพุธแทรกเนี่ยเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าสองปีแปดเดือนสามวันพอครบสองปีแปดเดือนสามวันต่อไปก็เป็นดาวพระเสาร์ พระเสาร์เข้ามาแทรกพระเสาร์เข้ามาแทรกทีหนึ่งปีหกเดือนยี่สิบหกวันหนึ่งปีหกเดือนยี่สิบหกวันนะครับก็เกือบปีครึ่งก็ปีครึ่งกว่าปีเจ็ดเดือนนั่นแหละนะครับช่วงเวลานี้เนี่ยนะ ท่านที่มีดาวพระเสาร์แทรกเนี่ย ช่วงชีวิต ทำอะไรก็ได้รับการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อ มันไม่ใช่ประสบความสำเร็จนะได้รับความช่วยเหลือนะครับจะทำอะไรก็เจรจาต่อรองดีนะครับมีชีวิตมีความหนักแน่นมั่นคงนะฮะ พระเสาร์เนี่ย เป็นดาวคู่สมพลกับดาวพระพุธ ความสำเร็จเกิดขึ้นทันทีเลยไม่ได้นะครับมันต้องมีการลงมือทำมีการกระทำมีความ เหน็ดเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ไม่ได้เหน็ดเหนื่อยมากมีถ้อยคำสัญญาแล้วรอระยะเวลาเพื่อที่จะประสบความสำเร็จนี่คือช่วงเวลาที่ดาวพระเสาร์เข้ามาแทรกนะครับในเวลาที่พระพุธเสวยอยู่โอเคไหมนะครับต่อจากดาวพระเสาร์ แทรกดาวต่อไปที่เขามาแทรกคือดาวพระพฤหัส นะครับเรียกพระพุธเสวยพฤหัสแทรกโอ้โหจะบอกเลยนะพระพุธเสวยเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดียาวๆสิบเจ็ดปี นะครับ ไหวพริบปฏิภาณดีและได้ดาวพระพฤหัสเนี่ยเข้ามาแทรกพระพฤหัสแทรกทีเนี่ยนะครับสองปีสิบเอ็ดเดือนยี่สิบสองวัน นะครับยี่สิบหกวันโทษทีเอ่อสองปีสิบเอ็ดเดือนยี่สิบหกวัน ก็เกือบสามปีอ่ะโอ้ช่วงเวลานี้การพูดการจาดีการติดต่อสื่อสารดีมีความน่าเชื่อถือได้รับการยอมรับจะทำอะไรจะพูดจาอะไรเนี่ย มีความคิดสติปัญญาที่ดีมากเลยนะเพราะฉะนั้นท่านไหนเนี่ยพระพุธเสวยพระพฤหัสแทรก เป็นช่วงเวลาที่จะทำงานอะไรลงมือเลยนะคุยติดต่อประสานงานนะครับ ดีมากนะครับโอกาสประสบความสำเร็จสูงได้รับการเชื่อถือยอมรับ ต่อไปนะครับดาวที่จะเข้ามาแทรกต่อจากพระพฤหัสก็คือดาวพระราหูครับพระราหูเนี่ยจะเข้ามาแทรกทีหนึ่งปีสิบเดือนยี่สิบวัน หนึ่งปียี่สิบ หนึ่งปีสิบเดือนยี่สิบวัน ห้าพระราหูเนี่ยนะเป็นดาวคู่อริกับดาวพระพุธ เพราะฉะนั้นนะพระราหูเข้ามาแทรกในเวลาที่พระพุธเสวยช่วงจังหวะนี้ไม่ดีเลยนะครับมีโอกาสถูกคนอื่นเข้าใจผิดว่าเราโกหก หลอกลวงมุกเยอะอุบายนะครับช่อฉนอะไรแบบนี้เรามาระวังความเข้าใจผิดแบบนี้ให้ดีอย่าว่าแต่คนอื่นเลยตัวเราเองก็เหมือนกัน เป็นช่วงเวลาที่จะทำอะไรเนี่ยนะ มักพูดความไม่จริง มักมีเล่ห์เหลี่ยมตัวเราเองเนี่ย รับปากไปก่อนนับได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ช่วงที่เวลาพระราหูมันเข้ามาแทรกก็อันตรายอยู่เหมือนกันนะครับ มีเรื่องเมื่อไหร่ ถ้าโชคไม่ดี ท่านไหนมีดาวพระเสาร์ไม่ค่อยดีก็เดี๋ยวมีโอกาสติดคุกติดตารางอีกเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีด้วยในช่วงเวลาที่พระราหูเนี่ยเข้ามาแทรกติดคุกติดคุกมันไม่ได้มีในจังหวะแบบนี้หรอกมันก็ต้องไปดูที่ดวงชะตาไม่มีดวงคุกดวงตารางดวงคดีความบ้างหรือเปล่าโอเคไหมนะครับ ต่อไปนะครับต่อจากดาวพระราหู แทรกเนี่ยดาวที่เข้ามาแทรกต่อคือดาวพระศุกร์ครับเรียกพระพุธเสวยพระศุกร์แทรกโอ้ยจังหวะนี้จัดว่าดีค่อนข้างมากนะครับ พระศุกร์เนี่ยจะเข้ามาแทรกทีสามปีสามเดือนยี่สิบวัน สามปีสามเดือนยี่สิบวัน ช่วงเวลานี้ เรื่องทรัพย์ความต้องการนะครับ ความอยากได้อยากมีมีเยอะมาก แล้วหาได้ไหม เอ้าอย่างนี้ขึ้นอยู่กับดวงชะตาแล้วว่าท่านหาได้หรือเปล่า แต่แน่นอนนะครับ พระศุกร์มาแทรกสามปีสามเดือน ยี่สิบวันแบบนี้ ความอยากได้อยากมีมันมาเยอะ แล้วแสวงหานะครับ มีความต้องการ มีความแสวงหา แต่โอกาสจะได้มานั้นต้องมาดูดวงชะตาตัวเองนะ ว่าอยากได้อยากมีแล้วได้ไหม แต่อย่างน้อยๆนะ มีความอยาก มีเป้าหมาย มันจะเกิดแรงบันดาลใจครับ ให้เราไปแสวงหามา ได้มากได้น้อยไม่เป็นไร ขอให้มันได้ ก็โอเคแล้ว โอเคนะนะครับ ไปต่อนะ ต่อจากดาวพระศุกร์แทรก ดาวต่อไปก็คือดาวพระอาทิตย์แทรกครับ พระอาทิตย์เนี่ยจะเข้ามาแทรกที สิบเอ็ด เดือน สิบ วัน ไม่ถึงปี เกือบเกือบ สิบเอ็ด เดือน สิบ วัน แต่แหม นะครับ พุธเนี่ยนะ กับอาทิตย์เนี่ย อาทิตย์เข้ามาแทรกเนี่ยนะ เป็นช่วงเวลาที่ชื่อเสียง ความสำเร็จ ความโด่งดัง เนี่ยมันมา พูดจาไม่ใช่แค่น่ายอมรับนับถือ แต่มันจะมีคนมารู้จักเราด้วย โอ้โห เป็นช่วงเวลาที่การสื่อสารเนี่ยดีมาก อะไรที่เคยสื่อสารออกไปแล้วยังอยู่ คนจะจำได้ จะยอมรับ จะนับถือ จะกลับมาติดต่อพูดคุยด้วย เป็นช่วงเวลาที่ท่านได้การสื่อสารที่ดี แล้วจะสื่อสารได้มาก ดีมากๆนะครับ ต่อไปนะครับ จากพระอาทิตย์ที่เข้ามาแทรกแล้วก็จะเป็นดาวจันทร์ จันทร์จะเข้ามาแทรกต่อจากอาทิตย์เลย จันทร์เนี่ยจะแทรกทีสองปีสี่เดือนสิบวันนะครับ จันทร์แทรกนะ สองปีสี่เดือนสิบวัน เรียกว่าพุธเสวยจันทร์แทรก ช่วงเวลานี้เนี่ยนะ ดีที่สุดในช่วงเวลาที่ดาวพระพุธเสวย โอเคไหมครับ คิดจะทำอะไรเนี่ยนะ มีโอกาสประสบความสำเร็จ จะดีลกับใครจะได้รับการยอมรับ จะทำสัญญากับใคร ได้สายคอนแทคนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ดี โอกาสประสบความสำเร็จ ได้งาน ได้ลูกค้า ได้สัญญา เป็นไปได้สูง ยังไม่รวมถึงการได้คู่นะ นะครับ แต่เรื่องคู่ไม่ค่อยอยากดูเลย มันขึ้นอยู่กับดวงชะตาส่วนตัวด้วย บางทีการได้คู่ในขณะที่ตัวเองไม่มี มันก็ดีไป แต่การได้คู่ในขณะที่ตัวเองยังมีคู่อยู่ หรือไอ้คู่ของเรามีคู่อยู่แล้ว โอ้โห อันนี้มันก็ต้องดูกันบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องคู่จะเอาดาวสวยดาวแทรกมาจับก็ได้ แต่คู่จะดีไม่ดีอยู่ที่ดวงส่วนตัว โอเคนะครับ ดาวดวงสุดท้ายที่จะเข้ามาแทรก มาแทรกดาวพระพุธเนี่ยนะ ก็คือดาวพระอังคาร เรียกพระพุธเสวย พระอังคารแทรกนะครับ พระอังคารจะเข้ามาแทรกที่หนึ่งปีสามเดือนสามวัน หนึ่งปีสามเดือนสามวัน ไม่ได้มีอะไรเลวร้ายนะครับ พุธเสวยอังคารแทรกเนี่ย แต่มีโอกาสที่เราเนี่ยจะทำอะไรก็ตามแต่มีโอกาสประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะนะครับจะทำอะไรเนี่ยปิดการอยากจะพูดเพื่อขายก็ปิดการขายได้พูดเพื่อให้ชนะก็มีโอกาสที่จะชนะได้นะครับพูดเพื่อเป็นการล็อบบี้ <laughs> ก็มีโอกาสที่จะชนะได้โอเคนะครับแต่การพูดจานี่ไม่อ่อนหวาน นะครับไม่มีความอ่อนหวานมีแต่ความดุดันมีแต่ความเอ่อไม่มีความก้าวร้าวอะนะมันก็มีความก้าวร้าวเนี่ยนะแต่บางทีเนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับที่พื้นดวงชะตาก่อนว่าพื้นดวงของเราวิธีการพูดนี่เป็นยังไงถ้าวิธีการพูดเนี่ยมันดีช่วงเวลาที่อังคารแทรกเนี่ยการเจรจาพาทีนะมันปิดการขายได้ดีเป็นการพูดเป็นการโน้มน้าวเชิงรุกนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ดี นะครับในเวลาที่พระอังคารแทรกนะครับนี่ก็คือภาพรวมของดาวพระพุธเสวยสิบเจ็ดปีดวงชะตาก็จะเป็นกราฟแบบเนี้ยนะครับแล้วที่สำคัญผมทำคลิปดาวเสวยดาวแทรกครบหมดแล้ว ท่านไหนไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยดาวเสวยดาวแทรกช่วงเวลาไหนอายุเท่าไหร่สามารถย้อนดูคลิปได้โดยเฉพาะคลิปคลิปแรกดาวเสวยอายุหรือดาวพระเคราะห์เสวยอายุเนี่ยแหละนะครับลองหาดูใน playlist ผมทำมีไว้ดูคลิปนั้นคลิปแรกแล้วเรานับอายุตัวเองจะรู้ว่าดาวพระเคราะห์ใดที่เข้ามาแทรกอยู่นะครับแล้วก็ดูดาวเสวยว่าเสวยในช่วงอายุเท่าไหร่บ้างสำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ท่านไหนสนใจดูดวงติดต่อทาง คิว อาร์ Code แล้วถ้าแบบอยากเรียนเลยนะครับอยากรู้วิธีการพยากรณ์เรามีเซนส์เรียนได้ไหมเรียนได้ผมไม่มีเซนส์เลยนะครับก็ทำนายได้ แล้วแม่นหลายคนแล้ว <laughs> ก็ติดต่อมาทาง คิว อาร์ Code กันจะได้มานัดเวลาเรียนผมเวลาไม่ค่อยเยอะนะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านพร้อมจะเรียนจริงๆให้ติดต่อมาผมจะมีวันชัดเจนให้และทุกคนจะได้เรียนจนครบผมไม่มีกักแน่นอนสำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ฝากติดตามคลิปโหราศาสตร์ของผมด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ